ใครที่มาเที่ยวงานกาชาดสวนลุมนะครับ อย่าลืมนะครับ
ช่องทางการติดต่อ
มาเช่าวัตถุมงคล
ข่าวสารที่มีของกระทรวงมหาดไทยหลายช่องทางนะคะ
พระบูชานะครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram TikTok นะคะ
เจ็ดสิบหกจังหวัดมารวมอยู่ที่นี่นะครับ ที่บูธกระทรวงมหาดไทยนะทุกคน
เพียงแค่พี่ๆที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะคะสแกนคิว
ถ้าใครมาเที่ยว
อาร์ code ที่
งานกาชาดสวนลุม
พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะโชว์อยู่ตรงนี้ก็จะได้รับ
ก็มาแวะกันได้นะครับวัตถุมงคล
กระเป๋านะครับผมเป็นกระเป๋าใส่เงินใส่
ทุกจังหวัดมารวมอยู่ที่นี่นะครับ
ใส่เงิน
ใส่เหรียญเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่สวนลุมพินีนะครับ เป็นงานกาชาด งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใครที่ ยังไม่ได้มาเที่ยวงานก็มากันได้นะครับ ของกิน ร้านดังร้านอร่อยก็มารวมอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ ไหนๆก็มานะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม เพราะว่าที่นี่นะครับนี่ เขาจะ เอาวัตถุมงคลมาให้เช่าบูชานะครับนี่ นี่ครับ วัตถุมงคลจะอยู่ที่นี่นะครับ เขาเรียกว่ากระทรวงมหาดไทยนะครับ อยู่ซุ้มนี้เลย สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยากมา เช่าวัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ สมาคมแม่บ้าน มหาดไทยนะครับ นี่จะมีวัตถุมงคลเยอะเลยนะครับที่นี่ก็สามารถมาเช่าบูชาได้นะครับ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีแบบไหนบ้าง โอ้มีพ่อครูเขียว วัดฉโลกศิลาราม สุราษฎร์ธานีนะครับ ราคาสองร้อยนะครับ แล้วก็มีพระกริ่งชินบัญชร หลวงปู่ศรีเทพอุดรนะครับ สามร้อยนะทุกคน นี่ นี่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะ นี่หนึ่งร้อยนะ แบบห้อยหน้ารถ นี่หนึ่งร้อย แล้วก็นี่หนึ่งร้อย รูปประคำไม้หลวงพ่ออุตตมะก็ ราคาห้าร้อยนะครับ โอ้ มี ผ้ายันด้วยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มี เหรียญจตุคามรามเทพทุกคน สองร้อย แล้วก็สมเด็จหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ก็พระพุทธชินราชนะครับ ราคาสองร้อยนะครับ แล้วก็มีพระยอดธง วัดชนทรารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ วัดแหลมเสด็จจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ ข้างในนั้นสองร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับราคาสามร้อยนะทุกคนเป็นพระผง แล้วก็มีเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับเนี่ย เป็นเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรนะครับมีหลายรุ่นนะ แล้วก็มีเหรียญหล่อหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมาเก้าร้อยนะครับ แล้วก็มี พระมหาค่ำคูณรุ่นรวยค่ำคูณราคา หนึ่งพัน นะครับ มีพระขุนแผนนะครับราคาห้าร้อยนะครับพระขุนแผน แล้วก็หลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตรนะครับสามร้อยนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ มีพระครู โชติสมานนะครับสองร้อยนะครับ แล้วก็มีพระกิ่ง พระกลิ่ง พระเหลาเทพนิมิตรอำนาจเจริญนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า มีเหรียญพระครูปทุมกิจโกศลแสวงนะครับ ราคาสามร้อยนะครับ โอ้สวยมากนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะทุกคน นี่ หลวงพ่อหลวงพ่อสมชายก็มีนะหลวงปู่สมชายวัดแหลมเสด็จเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่เป็นชุดก็มีสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นหลวงปู่สมชายนะ ใหญ่ๆนี่หลวงพ่อในกุฏินะ ประจวบนี่ นี่แบบบูชาก็มีนะแบบตั้งหน้ารถไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็หลวงพ่อ พระครูประสาทวรคุณจังหวัดลพบุรีก็สามร้อยนะครับ นี่ พระพุทธทักษิณมิ่ง จังหวัดนครศรีธรรมราชห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินแบบตั้งหน้ารถสองร้อยนะครับมีสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนี่สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มี พระพุทธประธานอภัยจังหวัดระยอง สองพันห้าร้อย นะครับ หลวงปู่สายก็มีนะทุกคนหลวงปู่สาย วัดหนองเกตน้อยอ่ะ สองพันห้าร้อย นะ แล้วก็ หลวงพ่อทองจังหวัดสระแก้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่ครับ เป็นรูปหล่อนะครับขนาด น่าจะตั้งหน้ารถได้อยู่นะครับหลวงพ่อ วัดช่องแคนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าหลวงพ่อนาคนี้ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็พระเจ้าตากสินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับคน อยู่ตรงนี้นะครับเช่าบูชาพระ เจ็ดสิบหกจังหวัดมารวมอยู่ที่นี่นะครับ เจ็ดสิบหกจังหวัดเลยนะครับมารวมอยู่ที่นี่เลย นี่ทุกคนตรงนี้เขาจะไม่แจ้งราคานะก็จะมีหลวงพ่อธรวดี อ๋อแจ้งแจ้งวัดบางกระเจ้านะครับจังหวัดปราจีน ก็มีทั้งเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญ พระครูประภากรนะครับนี่ พระครูบาจัน แก้วนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอย่างนี้ ก็องค์ละร้อยสองร้อยนะครับนี่ คือจะเป็นของแต่ละจังหวัดนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นปราจีนบุรีนะนี่ แล้วก็มี ประจวบคีรีขันธ์นะครับนะ ประจวบคีรีขันธ์ก็มีเยอะนะครับ เป็นเหรียญจากประจวบนะครับราคาก็หลักร้อยนะมีพระปิดตา อันนี้ก็ประจวบคีรีขันธ์เหมือนกันนะครับนี่ประจวบคีรีขันธ์ รู้สึกว่าตู้นี้จะเป็นทาง ประจวบนะ อ๋อประจวบชัยนาทก็มีนะครับชัยนาทก็จะมีหลวงปู่สุขหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อใหญ่ แล้วก็ หลวงปู่ดีหลวงปู่หวด หลวงพ่อใจนะครับราคาก็อยู่หลักร้อยนะครับเนี่ย คือพูดง่ายๆมาทุกจังหวัดนะครับมารวมอยู่ที่นี่ให้เช่าบูชานะครับนี่ เพื่อนดูเอาก็มีราคาตั้งแต่ สองร้อยนี่หลวงปู่แก้วก็มีนี่แก้ว นี่ ราคาก็ร้อยหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ พระครู วิทยธรรมพินิจหลวงพ่อขวัญอย่างเงี้ย หลวงพ่อพวง ด้านนี้ก็สมุทร สมุทรสาครนะครับนี่สมุทรสาคร ก็มีเหรียญละร้อยร้อยห้าสิบนะครับ นี่
มีแต่พวกเราก่อนนะคะ แฟนคลับยังไม่มานะคะสวัสดีเจ้าหน้าที่กองกลางนะคะ
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็มีนะครับ นครสวรรค์สมุทรสาครราชบุรี อ๋อรวมทุกจังหวัดเลยอยู่ที่นี่ หลวงปู่สิงห์ทองนี่ เหรียญละหนึ่งร้อยนะครับนี่ครับผม
กิจกรรมพิเศษของงานนี้นะคะ กิจกรรมเสี่ยงเซียมซีนะคะ
มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับมีหลวงพ่อเดิมสองร้อยห้าสิบ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นบารมีบุญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองร้อยนะครับ นี่ทุกคนมีเยอะเลยนะครับ นี่ครับ
ค่ะลูกค้า
เพื่อนๆก็สามารถมาเช่าบูชาได้นะครับ ตรงนี้เลยนะ คือรวมวัตถุมงคลที่นี่เลยนะครับ เยอะมาก นี่บัญชีรายละเอียด วัตถุมงคลงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ รวมอยู่ที่นี่เลยนะครับ อยากให้มามากนะครับ นี่ก็จะบอกราคาวัตถุมงคลอยู่ในนี้นะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ นี่มีเยอะนะครับ ราคาก็อยู่ หลัก ร้อยสองร้อยนะครับ เป็นวัตถุมงคลจากจังหวัดต่างๆนะครับนี่ นี่ทุกคนมีหลวงพ่อทอง หลวงพ่อพิมล เหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับ จะมารวมอยู่ที่นี่นะครับ
ท่านใดที่เข้ามาในบูธของกระทรวงมหาดไทยแล้วนะคะพอดีมีของรางวัลอยากจะแจก
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวงานกาชาดนะครับถ้า ชอบวัตถุมงคลต้องมาที่นี่เลยนะครับนี่รวมเขาเรียกว่าเช่าบูชาพระเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับอยู่ที่นี่
กติกาคือท่านใดมีแอปไทยดีในในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้ได้นะคะ
อยู่ที่อยู่ที่นี่ทุกรุ่นเลยนะครับนี่
แอปไทยดีนะคะ ที่ลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แสดงตัวพร้อมกับรับของรางวัลได้เลยนะคะ
อาจจะพาเพื่อนๆดูไม่หมดนะครับ เพราะว่าเยอะมากนะครับ เยอะมากนะ
รูปน้องช้างนะคะ
มีทั้งแบบหล่อพระหล่อบูชา
ใครมี
รูปหล่อ เกจิคณาจารย์นะครับ แล้วก็เหรียญ เหรียญต่างๆ หลายเกจิหลายอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ คนเยอะมากนะครับ อาหารการกินร้านดัง เยอะ เพื่อนๆมีโอกาสมางานกาชาดนะครับ ถ้าอยากเช่าวัตถุมงคลนะครับ รวม เรียกได้ว่ารวมวัตถุมงคลเลยนะครับ ดูด้านโน้นคนก็เยอะ นี่งานกาชาด สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองธันวาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ของกินของอร่อยมารวมที่นี่นะครับ โน่นด้านโน้นก็เยอะครับ อันนี้ก็เยอะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากมาเบียดเสียดคนก็รีบมาตอนนี้นะ ตอนนี้ผมมาเวลาประมาณ สองโมงครับ สองโมงกว่าๆ คนจะยังไม่เยอะนะ แต่เมื่อคืนผมมา โอ้ย กลางคืนนี่แทบจะไม่มีที่เดินเลยครับ นี่ก็จะมีบูธต่างๆมาจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นไฟพระไฟฟ้านครหลวงแล้วก็ สมาคมต่างๆ แต่ถ้าจะเช่าวัตถุมงคลก็ตรงนู้นแหละที่ผมพาไปมา นี่หมูยอนครพนมนะครับ กุ้ยช่ายตลาดพลูอย่างนี้ก็มานะครับ โน่น ของดังร้านอร่อยก็มีไปจนสุดโน่นนะครับ อันนี้ก็เป็น บูธเกษตรศาสตร์ นี่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่ว ร้านดังๆมารวมที่นี่นะครับ งานกาชาดผมก็ถ่ายลงไปแล้วนะครับ ช่องอีกช่องหนึ่งของผมช่องไอ้สมยศตามหาแนวแซบนะครับก็เข้าไปชมมันได้นะครับ วันนี้เห็นมีเห็นมีวัตถุมงคลนะครับผมก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับเผื่อใครมาเที่ยว งานกาชาดสวนลุมพินีนะครับอยากได้วัตถุมงคล รวมทุกจังหวัดก็มาได้ที่นี่นะครับ ราคาไม่แพงนะ
ส้มคั้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีนะคะสั่งได้ครับเฉาก๊วยนมสดก็มีหลายรสชาตินะครับสั่งได้ครับ
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นอะไรเนี่ย เนื้อทอดตับทอด นี่ไข่ปลาหมึกลูกชิ้น นนทุกคน เดินดูทุกร้านคงไม่ได้กลับวันนี้เยอะมาก วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ มาเช่าบูชากันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบวัตถุมงคล ที่งานกาชาดสวนลุมก็มีนะครับวันนี้สวัสดีครับ